อยากได้ที่หาผลจังเลย โอ้ Robux ไม่พออีกแล้ว ไม่เคยพอเลยตั้งแต่ทำช่องมา ผมขอแนะนำลาวาบัคแบบ configure เกมทั้งยังมีเกมต่างๆให้คุณได้เลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์สอนเติม Robux ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับ นี่อยู่กับ map King Legacy นะครับ ตอนนี้นะทางเกมได้ทำการเปลี่ยน map แล้วนะครับ เป็น King Legacy นะครับ ช่วงนี้นะครับ ผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะผมจะเปลี่ยนช่องผม ให้เป็นแบบว่า แต่ผมจะลงคลิปเฉพาะแบบมีช่วงสำคัญมีนู่นมีนี่นะครับ ถ้าไม่มีอะไรจริงๆนะ ผมจะไม่ลงคลิป <laughs> นะ อย่างมีเกมอัปเดต มีกิจกรรม มีข่าวสารนู่นข่าวสารนี่ เกมอัปเดต เกมเป็นนู่นเป็นนี่ เออ ผมก็จะทำนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบคอนเทนต์ธรรมดาผม ผมจะผมจะไม่ทำแล้วนะครับ จะทำเฉพาะสาระอย่างเดียวเลยนะครับ โอเคครับ ก็อย่างที่คนรู้ดีนะครับ ในชื่อคลิปของเรานะครับ King Piece นะครับ ได้เปลี่ยนเป็น King Legacy นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าโดนเรื่องลิขสิทธิ์ไปนะครับ โดนไป สองสาม วันละนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ออกมาทำคลิปเลยเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราตัดหน้า Discord กันดีกว่านะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะรวบรวมสาระของเกม King Piece ไว้นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ใครรู้แล้วก็ดูอย่างสนุกสนานนะครับ โอเค ไปกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าของ Discord ของทาง King Legacy ครับ หรือชื่อเก่าเรียกว่า King Peach นะครับ นี่นี่ครับ อันนี้คือเราจะรวบรวมข่าวสารทั้งหมดนะครับ อยู่ใน Discord ของ King Legacy นะครับ ว่าเกมจะอัปเดตเมื่อไหร่ Sneak Peek อะไร มีอะไรทำอะไร มีแบบแอดโพสอะไร แอดทำอะไร แจ้งอะไรนะครับ ในนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็วันที่ สิบแปด นะครับ shutdown ตอนเวลาเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ ตอนเวลานาทีที่ ยี่สิบ นี่ครับ นี่นะครับ เกมนะครับได้โดน Content Delete นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลับมาแล้วนะครับ อือฮึมากันต่อ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ นี่เป็นเก่าแล้ว อันนี้นะครับ เป็น Sneak Peek นะครับ อันนี้เป็น Sneak Peek นะครับ ซึ่งมี Sneak Peek ใหม่มานะครับ เกมนะครับ อัปเดตวันที่หกนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เรามีถึงวันที่ อ่า สิบหกแล้วนะครับ อัปเดตที่ไหนวะ ลืม หก เดือนสี่นะครับ วันที่หก เดือนสี่นะครับ เราก็ดู Sneak Peek นะครับ ตั้งแต่วันที่หกเป็นต้นไปคือ Sneak Peek นะครับ Copy Light นะครับ Scary ก็จากที่ผมพูดไปเนาะเขาโดน Content Delete ใช่ไหมอ่าเหมือนจะมีบอกอยู่นะว่า โดนโดยที่แบบไม่ได้แจ้งอะไรเลยใช่ไหมอ่านี่ครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เกมมันถูกปิดไปนะครับ แล้วก็หายไปเลยครับ Content Delete นะครับเขาบอกว่าเนี่ย ประมาณว่าเขาเนี่ยโดน delete ไปเลยนะครับ โดยที่ทาง Roblox ไม่ได้แจ้งอะไรเขาเลยนะครับ ก็เหมือนแบบโดนเลยอะไม่เหมือนเกม Blox Piece นะ Blox Piece เนี่ยเขาแจ้งก่อนนะครับเขาแจ้งก่อนถึงเปลี่ยนเป็น Blox Fruits นะครับ เหมือนเขาจะแบบขี้เกียจบอกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรากลับมาเป็น King Legacy แล้วนะครับอ่ะเรามาดู Sneak Peek กันดีกว่าครับ เราจะดูตั้งแต่วันที่หกนะครับ ก็คือตรงนี้ นี่นะ Sneak Peek ใหม่นะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย ฟาเธอร์ อาจจะเป็นบอสหนวดขาวหรือเปล่า หรืออะไรยังไงไม่รู้นะ แต่ว่าอันนี้มีดาบบิเซนโตะ ใช่บิเซนโตะป่าวะ ใช่แหละเนาะ sneak peek นะครับ มาดูกัน คืออะไรเอ่ยนะครับ ไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ เวนอม อ๋อ เวนอม ผลเวนอม โอเค รู้แล้ว ประมาณนี้ มี skill เดียวเหรอเขาโชว์ skill เดียวเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ จะบอกว่าแบบเป็นลูฟี่มันก็มันก็ได้อยู่นะ อาจจะเป็นได้ วี สอง ก็เป็นไปได้อยู่ป่าวะ แต่มันเป็นมือป่ะ เออ มันเป็นมืออ่ะ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อันนี้ใครคิดว่าเป็นอะไรก็เมนทิ้งไว้นะครับ สไปเดอร์แมน หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว โอเค เกมอัปเดตนะครับ ถ้าเกมอัปเดตแล้วคุณอยากจะรู้ว่าอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับ สามารถดูได้ที่ที่นี่เลยนะ ทาง Discord ของ King Legacy ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดแบบว่าไม่อยากรอทางยูทูบเบอร์ลงคลิปนะครับ ก็สามารถดูได้ที่นี่เลยนะครับ เอาไปแปล translate ก็ได้เนาะ หรือว่ายังไงก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ โค้ดนะครับ ไม่อยากจะรอยูทูบเบอร์แจกนะครับ เวลาอัปเดตสามารถมาดูที่ห้องนี้ได้นะครับ ห้องโค้ดนะครับ แต่ว่าผมยังคงแจกอยู่เนาะ ถ้าเกมอัปเดตนะครับ โอเคครับ นี่ครับไฮไลท์สำคัญของคลิปนี้ เราสามารถดูผลปีศาจโดยที่เราไม่ต้องเข้าเกมได้ในแต่ละชั่วโมงครับ อันนี้เป็นอะไรที่ดีมาก เหมาะสำหรับคนที่เข้ามาดูไลฟ์แล้วบอกว่าพี่ครับผลอะไรขาย พี่ครับผลอะไรขาย ผลอะไรขาย ผลอะไรขาย ตรงนี้นะครับ มีบอกหมดเลยนะครับ นี่เขาก็จะมีเวลาเวลาบอกไปนะครับ ว่าผลอะไรนะครับ อือฮึ อันจะเลื่อนลงมา อืม นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ ฟู้ดที่ขายนะครับ เวลาตีสองถึงตีสามนะก็มีนี่ มีผลยาง ผลความมืด ผลบอม ผลสายฟ้า ผลได้ ผลพระ ผลบาเลีย ผลน้ำแข็ง ผลหมาป่า ผลยีราฟ ผลวีนอม ผลชาโดว์ ชาโดว์ แล้วก็ผลฮิวแมนนะครับ อือฮึ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ง่ายๆเห็นป่ะ มัน มัน มันมีหมดเลยครับ ว่ามันแบบเวลาไหน เวลาไหน มันบอกหมดเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปเข้าเกมเองนะครับ อือฮึ กดติดตามไว้แล้ว กดติดตามไว้ก็ได้ครับ อืม กดติดตามแล้วก็ส่งมาถึงทาง Discord ของตัวเองก็ได้นะครับ อือฮึ เจ๋งอยู่นะ ดีอ่ะ ดีเลยอ่ะ <laughs> นะ โอเคผมก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือข้อมูลทั้งหมดนะที่ผมอยากจะมาเผยแพร่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนไปนะครับ ตรงนี้มีแชทนะครับสำหรับคนไทยนะครับ คุยกันได้นะครับในนี้นะครับ นี่ก็แชทประเทศอื่นนะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ ยูทูบเบอร์วิดีโอก็มีให้เลือกดูนะครับ มีทั้งคนไทยคนต่างชาตินะครับ สามารถมาดูได้นะครับ โอเคผมก็ขอชอบที่นี้อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปกับผม เย้ ดูดิ คลิปเต็มเลยอ่ะ มาหาดูได้เนี่ย